โอ้ เป็นไงปะมื้อนี้ ฮะ มาตรฐานบ่ ป๊าด มึงดู คือเฮ็ดโพดเฮ็ดโพเลย เฮ็ดแบบใดเฮ็ด ป๊าด เบิ่งแต่มือพี่น้องเอ้ย โพดโพได หนุ่มไทย โอ้ โอ้ ดู มื้อหนึ่งเฮ็ดได้เท่าใดปะนี่
3,000
3,000 เพียง แม่ จักคนนี่
10 คน
10 คน 3,000 ปัดโธ่ น้องเอ้ย เบิ่งดู โอ้ การเก็บหอมหัวใหญ่เฮา วันนี้มาพ้อแต่ละคนก็ โอ้ แปรตายกันแม่นบ่ปะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นช่วยได้เงินเขา ปัว แม่ โพดโพเลยวะ แต่สวรรค์เพิ่นเฮ็ดพี่น้องเอ้ย จังเฮ็ดไปก็ช่วยสิได้เงินเนาะ แม่นบ่ปะ สู้แปรตายกันนะเนาะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นมึงดูผู้ มนออกดอกแต่ละคน เบิ่งดอกพี่น้องเอ้ย ว้า มันหน่อยๆ คนนี่ครับ มา 10 คนกัน 10 คนบุเด้ ทีมหนึ่งบุเด้ มื้อละ 3,000 เพียงเนาะ ดูผู้ โอ้
เพียงละ 1,200
เพียงเท่าใดก็ปะ
เพียงละ 1,200
เพียง 1,200 โอ้ มึงตก 300,000 กว่าตัวนี้
300,000 กว่า
แม่ มื้อนี้ 3,000 น่ะ
3,000 แล้ว
ปัดที่ตัว
ไทย
ฮะ
แล้วมันไทย
โอ้ พี่น้องเอ้ย ผู้ โอ้โห อะไร อ๋อ 300,000 กว่า ตกเป็นเงินเป็นหมื่นไทยเฮาตัวนี้ แม่นบ่ โอ้ เบิ่งโลดพี่น้อง ผู้ ปลาหอม งามหลายเขาว่า หอมหัวใหญ่ล้วนๆ อ๋อ มื้อหนึ่ง 300,000 กว่า อู้ พี่น้องเบิ่งไว้เด้อครับนี่เด้อ ชีวิตต่างแดน สิได้เงินเขาก็แปรตายกันเนาะ สู้ไปชีวิตเนาะ ดูผู้ โอ้โห กว้างหนึ่งข้างหลังพุ่น อันนี้เฮ็ดจั่งใด๋มาไวคักแก้วดู มือไหม โอ้โห หอมเป็นจั่งใด๋ เต้นใส่มือเลยติปะ <laughs> ดู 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 น้องเอ้ย เงินเป็นหมื่นไทยเฮาบ่เด้ แต่ละมื้อแต่ละเว็นเบิ่งเด้อครับ แต่ละคนเด้ บ่รวมกันเด้ คนเดียวเด้ เป็นหมื่นไทยอยู่เด้ เนาะ โอ้ โคตรโพเนาะ ไปไว้ใส่เบิดเงินเฮา เบิ่งดูพุ่น แต่ละคนมนออกดอก <laughs> โอ้ย มาตรฐาน ยังไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะ พี่น้องเอ้ย สู้ๆ โอ้โหนะ แต่อันนี้นะ สวรรค์ตันนี้แหละ เบิ่งดู เฮ็ดไว้คักไว้เนี่ยไหน โอ้ย ปัว ชูนิ้วหน่อย สู้ๆ เดี๋ยว